นี่เป็นความพยายามครั้งที่สองของลุงแมวนะถ้าใครใช้ ROG Ally เนี่ยก็น่าจะรู้ว่าตัวที่ตูดมันไม่ค่อยถนัดนะครับ จับแล้วก็จะค่อนข้างเมื่อยมือทีเดียวนะ ลุงแมวก็เคยสั่งมาแล้วนะครับ เจ้าพวก Grip Case นะ การเติมตูดนะครับผม ยี่ห้อที่ผ่านมาก็โอเคนะครับเมื่อเอามาตัดนะ แล้วมันก็เป็นพลาสติกนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าถนัดอยู่ แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่สุดยอดนะครับ แล้วก็ไปเจออีกยี่ห้อหนึ่งนะครับผมน่าจะเป็นยี่ห้อของจีน เป็นยางๆนะครับ แล้วก็ลองใส่ดูจริงๆ ถ้าตามวัตถุประสงค์ที่บอกว่าอยากให้เสริมตูดแล้วก็จับถนัดเนี่ย ก็เรียกว่าจับถนัดทีเดียวนะครับ เป็นยางนะ จับแล้วก็รู้สึกว่าไม่ลื่นนะ รู้สึกว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นยางอ่ะ ไม่เนียบนะครับในการสวมใส่นะ พอใส่ปุ๊บอ่ะขอบยางต่างๆอ่ะมันรู้สึกว่าดูไม่ค่อยโอเคเลยนะครับ เหมือนกับเราเอาผิวอะไรไปใส่เสริมเพิ่มใช่ไหมแล้วก็ปุ่มตัว ROG Ally เนี่ยมันค่อนข้างจมอยู่แล้วนะ ก็ทำให้กดยากกว่าเดิมนะครับ พอเป็นแบบนี้เนี่ยน้ำหนักก็เยอะขึ้นประมาณนึงนะอย่างรู้สึกได้นะครับ ถ้าเทียบกับตัวพลาสติกเดิมเนี่ยตัวพลาสติกเดิมยังเบากว่านะลุงแมวคิดว่าทำยังไงดีนะครับ ก็เลยแน่นอนเราเป็นสุดยอดการช่างอยู่แล้วนะ แล้วก็ขอภรรยาทำให้ภรรยาก็ขี้เกียจนะครับในคราวนี้นะ ลุงแมวก็เลยต้องแสดงฝีมือเองนะครับ เอากรรไกรมาตัดดูนะ ก็ค่อยๆตัดค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆนะครับ ในที่สุดก็ออกมาอย่างที่เห็นในภาพนะ ก็คือเหลือเฉพาะตัว grip จริงๆ เดี๋ยวเติมด้านหลังจริงนะครับ แล้วก็ลองใช้ดูนะ ตอนแรกก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะ มันก็ไม่ได้หลุดง่ายเลื่อนง่ายนะครับ ก็คือติดกับตัวเครื่องประมาณนึงนะ แต่ว่าพอใช้ไปสักระยะเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันอุ่นๆหน่อยนะครับผม ก็มีความร้อนแหละทั้งตัวเครื่องเนาะแล้วก็ความร้อนจากมือเราก็มันเป็นยางใช่ไหมมันก็ไปสะสมอยู่นะ แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าพอเล่นไปอีกสักระยะก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็เมื่อยเหมือนกัน <laughs> ไม่แก้ปัญหาแฮะ ไม่แก้ปัญหา ลุงแมวก็เลยรู้สึกว่าโอ้คราวนี้ก็ยังเป็นความพยายามที่ไม่โอเคอยู่ดีนะ ก็สงสัยต้องรอ ROG Ally สอง มาแล้วล่ะครับ